นี่คือวิธีการเซฟภาษีการันตีเงินคืน แบบเงินต้นปลอดภัย ปิดปีได้แบบ safe safe ซึ่งวิธีลดหย่อนภาษีก็มีตั้งแต่การซื้อกองทุน ไปจนถึงการบริจาคเงินให้วัด แต่มันมีวิธีหนึ่งที่ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท แถมยังเป็นตัวช่วยออมเงินอย่างประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ The One Smart Save Save ที่ซื้อง่ายๆด้วยตัวเองบน The One App แถมซื้อตอนนี้ได้คะแนน The One คูณ สิบ จากเบี้ยประกันที่จ่ายไปด้วย แค่กดเข้าไปที่ The One Insure เลือก Reward The One Smart Save Save แล้วกรอกรายละเอียด ขอย้ำอีกทีว่าลดหย่อนภาษีได้เต็มๆ หนึ่งแสน บาท และยิ่งถ้ามีคะแนน The One ด้วยสามารถแลกมาเป็นส่วนลดเบี้ยประกันได้สูงสุด หนึ่งพัน บาท ได้ทั้งออมเงินได้ทั้งลดหย่อน แถมยังได้คะแนนแล้วก็ส่วนลดจาก The One อีก ประกันตัวนี้เราจ่ายเบี้ยประกันแค่ สี่ ปี ได้สิทธิ์คุ้มครองชีวิตยาวๆไปเลย สิบ ปี และในทุกๆปีจะได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพอถึงปีที่ สิบ จะได้เงินก้อนคืนตู้มเดียว สี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย รีบเลยเพราะว่าต้องซื้อภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ถึงจะสามารถลดหย่อนได้ แล้วก็อย่าลืมกรอกส่วนลด หนึ่งพัน บาทที่ได้มาด้วย โหลด The One App เอาไว้ได้ในลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมครับ